อะไรคือครีเอทีน มันคืออาหารเสริมมีงานวิจัยรับรองเยอะที่สุดในโลก แล้วไม่ใช่ยี่ห้อนี้ คือยี่ห้อไหนก็ได้ครีเอทีนคือมันมีเป็นพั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 นยี่ห้อให้เราเลือกนะครับครีเอทีนเนี่ยมีประโยชน์เกือบทุกอย่างกับร่างกายเราครับ อันนี้เป็นกราฟที่เจ๋งมาก ๆ เพราะว่าให้เห็น ATP เนี่ยย่อมาจาก adenosine triphosphate เวลาที่เราเนี่ยกินน้ำตาลเนี่ยมันจะเข้าไปใช้เป็นพลังงานภายใน 6-10 วินาทีครีเอทีนฟอสเฟตจำได้ไหมครับ เปลี่ยนไปเป็น ATP บูม เมื่อไหร่ที่เราต้องใช้ยกของปึ้ม วิ่ง ไปไม่ทันแล้วนะครับ แท็กซี่หรือไป gate สนามบินใช้ ATP หมดนะครับครีเอทีนทำให้เราเสียกล้ามเนื้อน้อยลงเวลา fasting ครับ กล้ามเนื้อของเราเนี่ยจะฟูเต็มไปด้วยครีเอทีนและน้ำทำให้เรามีแรงในการเดินทำกิจกรรมต่างๆ เวลาที่เรา fasting